าวนะ ตัวนี้เป็นเดรสยาวลายเสือนะคะ พี่เป็นลายเสือนะ กระเป๋าทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงค่ะ กระเป๋าลึกมากๆนะคะ ตัวนี้กระเป๋าลึกนะลูกค้าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็เป็นคอซิปนะคะ พี่เป็นคอซิปนะซิปทองรูดได้จริงนะคะ พี่คอปกนะและแต่งมุกแบบนี้นิดนึงค่ะงานสวยมากๆ แล้วก็มีกระเป๋าตรงนี้นะคะ พี่กระเป๋าล้วงนะคะล้วงข้างใช้งานได้จริงเลย แล้วก็แขนยาวค่ะ พี่เป็นแขนยาวแขนใหญ่ใส่สบายค่ะ พี่ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าเอ้ยอกก่อนยืดนะคะ พี่ สี่สิบแปด ยืดสุด ห้าสิบสอง ค่ะ พี่ความยาวชุดอยู่ที่ สี่สิบเก้า นิ้วนะคะ งานเป็นชุดเดทชุดเดทยาวผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่ ผ้านะคะคุณพี่มีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวค่ะ ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยซักไม่ต้องรีดนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ งานสวยมากๆค่ะ คอปกนะคะ พี่พี่ดูนะ มุกแบบน่ารักน่ารักนะคะ อกก่อนยืด สี่สิบแปด ยืดสุด ห้าสิบสอง นะคะ พี่ความยาว สี่สิบเก้า นิ้วให้ไปแค่